ร้านเกษตรยุคใหม่นะคะ วันนี้เราก็บริการจัดส่งต้นไม้แบบลงกล่องเคอรี่นะคะ บริการจัดส่งทั่วไทยนะคะ ลูกค้าที่ออเดอร์ไว้เป็นของเมื่อวานนะคะ วันนี้เราก็จะส่งกัน ให้ลูกค้าครบทุกท่านนะคะ ครบทุกออเดอร์นะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการสั่งซื้อแบบลงกล่องเคอรี่ สามารถแจ้งเข้ามาทางไลน์หรือว่าสั่งซื้อทางไลน์ได้นะคะ ส่วนลูกค้าที่สั่งแบบเหมากล่องไปรษณีย์เราก็จะส่งให้เหมือนเดิมทุกวันนะคะ ตามคิวที่แจ้งไปหน้าไลน์นะคะ วันนี้ของใครบ้างที่ออเดอร์เอาไว้ลูกค้าก็รอรับหน้าบ้านนะคะ ทางบริษัทขนส่งเคอรี่ก็จะจัดส่งให้ลูกค้าถึงบ้านนะคะ รอรับโทรศัพท์กันด้วยนะคะ เป็นของใครบ้างนะคะ สำหรับออเดอร์ชุดวันนี้เมื่อวานเมื่อคืนนะคะ ที่เรารับไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ วันนี้เราก็จะส่งนะคะ วันนี้จะส่ง แจ้งเลขพัสดุเป็นช่วงค่ำนะคะ ภาคกลางนะคะจะส่งพรุ่งนี้ถึงนะคะภาคเหนืออีสาน 2 วัน บริการจะส่งทั่วไทยนะคะ ส่งถึงบ้านทุกพื้นที่สำหรับส่งกล่องเคอรี่นะคะ ส่งแบบเหมากล่องไปรษณีย์บางพื้นที่ส่งถึงบ้านไม่ได้ บางพื้นที่ก็จะส่งถึงบ้านได้นะคะ แล้วแต่บางพื้นที่ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ต้นไม้แบบแพ็คลงกล่องเคอรี่แบบนี้นะคะ หรือว่าจะส่งแบบเหมากล่องไปรษณีย์นะคะ กล่องแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถ แจ้งทางไลน์นะคะ หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามละเอียดได้นะคะ เบอร์โทรก็จะแจ้งไว้หน้าคลิปทุกๆคลิปเลยนะคะ ร้านเกษตรยุคใหม่ของเรามีหลายช่องทางในการจัดส่งต้นไม้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบส่งลงแพ็คลงกล่องกระดาษแบบนี้นะคะ เป็นของบริษัทขนส่งเคอรี่นะคะ กล่องกระดาษที่ให้ดูอยู่เนี่ยนะคะ เป็นกล่องที่เราจะส่งนะคะ ส่งต้นไม้นะคะ กล่องนี้แล้วก็ส่งแบบเหมากล่องไปรษณีย์นะคะ ก็จะเป็นกล่องเหล็กที่ให้ดูตะกี้ หรือว่าการจะส่งแบบรถกระบะรั้วนะคะ เป็นรถคิวกระบะรั้ว6ล้อ10ล้อ10ล้อพ่วงอยู่ที่จำนวนต้นนะคะ บริการจะส่งทั่วไทยทุกวันนะคะ รับสินค้านะคะ2วันทั่วประเทศนะคะ ลูกค้ารับของลูกค้าท่านไหนที่ครบ2วันแล้วของยังไม่ถึงช่วงค่ำช่วงเย็นนะคะ วันที่2ลูกค้าสามารถ ทักไลน์เข้ามานะคะน้องแอดมินก็จะตามของให้ลูกค้านะคะ บริการจะส่งทั่วไทยแบบส่งกล่องเคอรี่ส่งถึงหน้าบ้านทุกท่าน สินค้าทุกอย่างทุกชนิดของร้านเกษตรยุคใหม่นะคะ ไม่มีบริการเก็บปลายทางนะคะ โอนเงินก่อนส่งเพื่อที่ลูกค้าจะได้รับของแบบรวดเร็วต้นไม้ไม่เสียหาย ทางร้านเราก็จะได้ไม่ต้องเคลมสินค้านะคะลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อดูคลิปแล้วแอดไลน์เข้ามาแจ้งทางไลน์ได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่มั่นใจในการที่ ไม่มีบริการเก็บปลายทางลูกค้าก็ไม่ต้องแอดไลน์เข้ามานะคะ ไม่ต้องโทรมาสอบถามเพราะของเราทุกชิ้นนะคะ ของไม่ว่าจะเป็นต้นไม้เป็นปุ๋ยเป็นยาเป็นอะไรก็ตามร้านเกษตรยุคใหม่ของเรา ไม่มีบริการเก็บปลายทางนะคะ เก็บปลายทางเนี่ยลูกค้าไม่ต้องแอดไลน์เข้ามานะคะ เพราะว่าเราไม่มีบริการเก็บปลายทางทุกกรณีนะคะ เก็บปลายทางของถึงล่าช้านะคะ ไม่มีเวลาเช็คยอดด้วย ลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อนะคะ ทางร้านของเรานะคะ ไม่มีบริการเก็บปลายทางจะส่งของทุกวันทั่วประเทศนะคะ จะส่งตามออเดอร์ตามวันเวลาที่นัดไว้ทางไลน์นะคะ ที่รับออเดอร์ทางไลน์นะคะ บริการจะส่งทุกวันนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่ออเดอร์ไว้เมื่อวานนะคะ เมื่อคืนนะคะ วันนี้เราจะส่งเรียบร้อย พรุ่งนี้วันมะรืนก็รอรับของกันได้เลยนะคะ จะส่งแบบกล่องเคอรี่หรือว่าจะส่งแบบเหมากล่องไปรษณีย์นะคะ ตามที่แจ้งกันเอาไว้เลยนะคะ อยู่ที่จำนวนต้นนะคะ แล้วแต่จำนวนต้นในการที่ลูกค้าสั่งซื้อมาเราก็จะส่งแบบ save ค่าส่งให้ลูกค้านะคะ ส่งแบบไหนให้มันพอดีกับต้นไม้ที่ลูกค้าสั่งมานะคะ สนใจก็รีบสั่งซื้อได้เลยนะคะ สั่งก่อนได้ต้นสวยก่อนปลูกก่อนออกลูกก่อนได้รับผลผลิตก่อนนะคะ